มาพี่น้องดำนาน้ำกัน ดำนามีน้ำเด้ น้ำมันหลายโพด บางคนก็ท่าน้ำ ผู้ใดนาโคก ก็สิท่าน้ำท่าฝน อันนี้น้ำหลายโพดเลยปล่อยทิ้ม ไหลจากๆอยู่พู้น
เมื่อมา ถึงแดนบริคำใส ทิวทัศน์แสนงามจับใจ อาบเอไปด้วยธรรมชาติ โอ้เมืองปากสันบริคันและท่าพระบาทปากกระดิ่งน้ำทอนสว่ารับสาวสมจาคำเกิดเวียงทอง ได้เห็น พระธาตุพระบาทโพนสัน น้ำเงียบน้ำมังน้ำสัน นำกระดันกระดิ่งไหลลอ ข้ามผู้แดนเมืองเห็นน้ำเหืองผาเมืองเป็นปอง ผู้งูผู้เขียวผ้าทอง เป็นสอดส่องในฟ้า วิไล ดอกไม้ บริคำใสงามเด่น กลิ่นหอมบ่มีวันเว้น พอเห็นแล้วลืมบ่ได้ คำคืนสุดแสน ฟังเสียงแคนขับเมยผู้ไทย ฟดฟื้นด้วยใบหน้าใหม่ ก้าวเดินไป ตามพักนำพา โอ้หนอ บริคำใสนี่เอ๋ย เจ้างามเนื้อคำสมเสยว่าเป็นแดนดินดำน้ำสุ่ม ทุ่งนาเหยียดยาว เห็นป่าเข้าเขียวงามอุ้มทุ่ม พี่น้องภาษาปุ่มลม เป็นก้อนกลุ่มสร้างสาพัฒนา มวนเด ทินแคว้นแดนดินนี่น้อง อยากมาห่วมแห่งสร้างก่อ ให้เพียงพอสมความตั้งหน้า แต่ต้องจากไป ภาระยิ่งใหญ่นั้นยังรอท่า บ่โดนคงหวนเต่ามา ความสร้างสา บริคำใส
ลกง่ายอยู่ครับ เพื่อจะกรีดเป็นแถวเป็นแถวไว้ ตกแห่งแล้วก็ลกแห่งครับ มันย่ำ ยามเขาเอาไปลกน้ำเขาจะไป ยอกขี้ตมออกอีกนะครับยอกไอ้ขี้ดินออก นี่น้ำ ขนกาไปไว้ เพิ่นเฮ็ดจังซี่ทุกปีนะครับ แล้วต้อง ปรับเปลี่ยนวิธีต้องหาวิธีที่ ลด ทั้ง ค่าใช้จ่ายจ้างนะครับ ดำหน้า ลดเวียกเพิ่นพร้อมเวียกเพิ่นหลายครับ ต้อง ลอง หว่านเบิ่งหรือว่าหยอดเบิ่ง เดี๋ยวปีหน้าครับปีหน้าปีนี้บ่ทัน ไปครับพักกันลกก้า เล่นส้มตะเวนตกดินได้80 85 86มัดเดี๋ยวขนลงไปไว้น้ำกันครับอันนี้ แช่น้ำไว้ก่อน นี่กระตีบใหญ่ เป้ใหญ่นะครับ นี่นักนะครับแต่ว่า มันนั่น เพิ่นภูมิปัญญาเพิ่นออกแบบมา สุดยอดเลยอันนี้ล็อกข้อครับ ล็อกข้อคือควายเลย อันนี้ใส่หัวครับรับน้ำหนักแล้วทั้งหลังมันก็อิงหลังเท่านะครับ สุดยอดเลยนี่ คนไปไว้น้ำกันบัดนี้
ขาลอยเลย ย่างบ่ออกเลย
เดี๋ยวมาแลกซักยาให้
อือฮึ สักตัวอย่างเนาะ สักตัวอย่างเนาะ
ซักยาแก้ปวดให้มาแลก โอเคปะ ตะเวนรับขอบฟ้าแล้วครับ กิจหน้าห้องแซวเลย วิถีชาวนาครับ นอนหน้า เฮ็ดหน้าจังสิล่ะครับ จะได้ฟังแต่เสียงธรรมชาติเสียง จิหลีดห้องย่ำขึ้นเสียง เขียดจะหน้าห้อง เด็กๆ
อีล้มใส่ไฟ
เสียงเด็กๆยังทึ่ง โอ้มันก็งามครับ เขียวงามเลย ตุ๊กตู้ สบายดี โอ้ตุ๊กขึ้นมาก่อนบ่ อาบน้ำยัง ตุ๊กอาบน้ำยัง อาบน้ำยัง โอ้ขาใหญ่พุ่นน่ะ โอ้ยตกลงไปตกเด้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 
เอ็มห้าดิหมดแม่แม่นี่ละว่าซ้อนค่ะซ้อนนี้ละ
โอ้มันสิตกลงมันสิตกยังเข้าไปขาใหญ่ขี้ดื้อบ่เสียงดังพอดพุ่นเลย หมดไปอีกหนึ่งวันครับ
ยาน้ำกิน
ทำละ เดี๋ยวอาบน้ำกันครับบัดนี้ ยกน้ำอาบก่อนนี้มังอาบน้ำเขากะ น้ำสั่ง น้ำบาดาลครับน้ำบาดาล DIY ของพ่อเฒ่า นี่ครับบรรยากาศตะเวนตกดินละ เสียงเขตหน้าห้องแอดแอดแอดละหนึ่งเข่าครับ หนึ่งเข่าเมนูแรกนี่ยังบ่ รู้สิได้เมนูยังกันนี่เด้ครับอันเก่าเขา ยัง กินง่ายๆนะครับนอนอยู่หน้านี่โอ้โหอะไรให้ยังนี่ทำไมว่าให้ยังนี่ อย่าเล่นน้ำไหนเอาไว้กินลูกบ่เล่นเด้อปิดไว้เด้อ เอาไว้เฒ่ากินเด้อเฒ่าเฮ็ดเวียกเมื่อยเด้อ หันหน้ามาทำความเคารพ โอ้ เบิ่งความขี้ดื้อ เสือเปียกคนน่ะ
อันนี้ก็เฮียนขึ้นอันนี้ก็ได้อ่ะ
ไปไงไปไงไปไง ไปไง
อย่าปิ้นแม่ เฮียนปิ้นนั่นล่ะ
ตุกเอ้อะไรตุกนี่
การสิเลย
โอ้ไปก้านบ่ตุกไปบ่ก้านกบบ่ เออ
กินไม่ไทย
ครับครับ
กินไม่ไทย
กินไหมกินไหมกินไหมพริกเผ็ดให้อ่ะ พริกด้วยนะ อยู่ครบสามหนังนี่แห้งโอ้สุดยอดเลย นี่ เรากินยังนะ ใส่เบิ้งใส่เบิ้ง
ล่ะตุกตาการติเลยล่ะ
โอ้ยอันนี้มันเน่าแล้วนี่
อันน่ะปูติเลย
เน่าแล้ว
ตาติเลย
นี่หอยเขา กินลงไปเอานะครับลงไปเก็บข้าวหนึ่งได้แล้วน้ำกินโอ้กินอายุโอ้ครับผมครับผมกินอายุครับครับ นี่ครับเก็บเอานมหน้าก็ได้แล้วต้องกิน ง่ายๆครับอยู่ทงอยู่ทา นอนอยู่หน้า แก้วบอกหอยขึ้นก็ได้ละนี่หน่อไม้ หน่อไม้นี่ครับ อยู่นั่น ปลาอยู่น้ำ หน้าเนี่ยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นมักลิ้นไหมอันนี้ หนึ่งเขา ห่อนๆเลย ปะ หวดก็เป็นหวดใหม่คลาสสิกขนาด
เย่บ่ทม
ทั้งเรื่องเป็นตอกนะครับเป็นตอกมัดก่าเขาอ่อน
มีเองแม่บ่ไล่
ลงควันไว้
ไปบ่เตียเลยบ่
ตอกมัด ก่าแล้วก็เวลามีซีนมีอย่างกันนี่เด้เอาใส่ไว้นี่นี่ โอ้มวนนี่ครบทีมครับ
เอไปมาเอง เออ กินน้ำก่อน
สีสัน
น้ำมากินแล้วไม่ยุก เนี่ยนั่นไหนเป็นฟ้าเนาะ ใจนอนแม่เมื่ออะไรเออนอนอยู่น่ะก็
ขาใหญ่นี่ต้องอยู่นิ่งแต่ย่ำนอนหลับ พลังหลายครับพลังหลาย กำลังดื้อ
มีหนังอยู่นี่หนังอยู่นี่หนังอยู่นี่และหนังอยู่นี่โอ้ย
อะไรให้ยังตุ๊กตา บ่เฮ็ดตุ๊กตาเด้อแพงเด้อ เอาไอเทมเฮาตัวนี้ ไอเทมบ่เท่าครับ นี่ อันนี้ยังนี่ น้ำมันบ่นี่ อันนี้ยาพ่อเฒ่านี่ ยาดียาดียาดี
พี่ ป้อมปูนบ่กันเลย
เขาก็อาบน้ำครับลวกน้ำอาบ ครับครับ โอ้ขี้ตมขี้ตมขี้ตมพ่อพี่ขี้ตมพ่อน่ะ กำลังดื้อ เป็นกำลังหนึ่งเขาครับ เขากำลังใส่เขาให้ต้องกิน นอนหน้ากันมานี่ เพื่อ ดำหน้าครับ ต้องเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนก่อนคันน้ำบ่ท่วมก็จะไปหาเอาคนมาซอยหลายๆครับยังแล้วเร็ว ตกลายสิใส่เข้าบ่
ฮ้อน ฮ้อนบ่บัดนี้ อย่าจับอย่าจับฮ้อน
โอ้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  โอ้โอ้ใส่เข้าบ่
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาเข้าเย็นเอาก่อน เดี๋ยวแม่ลูกเดี๋ยวแม่
ใส่เข่าบ่ลูก
พี่เรารู้เรื่องแล้ว ไม่เอาได้ไง แป๊บนึง ไปนั่งพูด
อะไรเช่นหยังอะไรเช่นหยังอ้ำเข่าบ่ แล้วใส่มันห่อนเอาสิใส่บ่เอาใส่ใส่เบิ่งใส่เบิ่ง ใส่เบิ่งดูเห็นอะไรเห็นแล้วนั่น โอ้ไข่ใหญ่ใส่เข่าครับปลากับลุงครับ โอ้ดา เฮ็ดดีๆเด้อมันสิบ่ได้กินเด้อ ครับมันจ้ะ
ครับ
เออได้ ครับผม
ครับผม
เก่งมาก เนี่ยลมควันแล้วบัดนี้ ลมควันขาใหญ่ละ ครับ Happy birthday to you โอ้นะโอ้นะ
เพิ่งแม่ยืมแป๊บนึง
Happy birthday เพิ่นว่า Happy birthday to you
แป๊บนึงแม่ได้เอาได้ถึงมือแม่ฮอนแล้วเด็กเนี่ย มึงแม่เบิ่งแป๊บนึงดู
ให้แม่ทรายไหมให้แม่ทรายไหม เร็วๆพอหิวเข่าแล้วนี่หิวเข่าแล้วให้แม่เฮ็ดเร็วๆให้แม่เฮ็ดให้เฮ็ดเร็วๆเออหิวเข่าแล้วหิวเข่าแล้ว
แล้วเขามันซึดเมื่อไหร่นี่นะ
ครับครับโอ้มาให้พ่อกินบ่ใส่ใส่ใส่เบิ่งพ่อชิมเบิ่ง โอ้ มาให้พ่อกินบ่ใส่เบิ่งใส่ใส่ อร่อย จับยับยับยับ ยับครับผม จะเหมือนนะครับมีไฟหลอดเดียว นี่ ครับอยู่บางขั้วกับใส่มาแบบ ครับ สมัยนี้ยังเป็นโซลาร์เซลล์บ่เอาใส่ดังไหนบ่เอาใส่ดังไหน นี่ยังนี่ โอ้ขี้แอะอันนี้ฮะ สมัยนี้ยังว่ามีหมอแบตมี โซลาร์เซลล์นะครับตะกี้หมอแบตนี่เป็นหมอแบตแบบ เอาหมอแบตแล้วก็เป็นสายนะครับหัวโคมเปลี่ยน หลอดมันตะกี้ แต่ผม ยังหน่อยเนี่ย นี่มันก็ไต่ตะก๊อก ตะก๊อกใส่น้ำมัน
เด็กยังอยู่นำให้กันนี่เยอะ
โอ้โห
เสื้อ
แม่นเจ้า
ใส่เขาเห็นได้กินแรงครับ อุ่น แกงปลาใส่น้อยสมครับน้องปินกำลังจะปนปลา
เอเลยนะ
ปนปลาดุก
ฮะ ตัวโอบมันมีบ่ตัวประก้านจ้ะ
อบ ตัวอบบ่ตัวจะกินตัวอบบ่ไปบ่ไปก้านกบบ่
เอามีเนื้อยุกก็เลยนะได้เยอะมาคืนนี้เนี่ย เออตัวโอบบ่หันนะ แม่นบ่ แม่นอยู่ตัวโอบ
โอ้ตุกสิได้กินต้มปลาบ่ ตักมาให้เด็กๆนะครับ เลยปน อากาศดี
ให้ทางนี้ดู
เสียง เกจนาห้อง
เอ๊ะเราจีได้
ตุกกินต้มปลาบ่ ปลาดุกบ่ ดุก เนี่ยของตุ๊กอันนี้ฮะ ตุ๊กของตุ๊กของ BM LT เนาะ
ปีน้ำอ่ะอย่าป้อนแม่เมื่อแม่เขาคนนี้ค่อยตุกป้อนเขา
ต่อไปก็ตักอุ่นปลาครับ โอ้เอา ข้างเป็นเขียง โอ้เตรียมซ้อนมาไว้สดแล้วบ่ตุ๊ก สดน้ำบ่
ไปตุ๊กมี
ใส่ปนแล้วครับ ปนปลากินปูกินปลาสิล่ะกินน้ำธรรมชาติสินะครับนี่มาห้อยนี่ เนี่ยจังมาขังไว้ ได้น้ำกินแล้วน้ำหน้าเขามีน้ำกินแล้วครับพักหญ้าก็หาเก็บเอาน้ำมันนี่ล่ะ กินง่ายๆนอนหน้า เอากับเตาฟืน
ตรงนี้เลยไหม ลืม
ปนครับ ปนปลา
โอ้ปันนี้ก็จำบ่
อุ่นแกงปลาเก่านะครับ บัก เพกาหรือว่าบักเลนใหม่ แข่งเมนูของเรา
กินแก้มเลยสัตว์ ตัวนี้ตัวนี้ หนังไม่หนังไม่หนัง
โคกใหม่ในการครับเป็นเขียงครับ มันมีขายนะครับเนี่ย โคกใหม่ DIY ของพ่อเฒ่า ภูมิปัญญา
นี่ นี่ ไป
เสร็จแล้วครับอีกหนึ่งเมนูป่นปลาเฮา
แม่นอนเลยกูก็นอนน้ำปูบ้า
กินข้าวบ่เนี่ย กินข้าวกับปลาดุกบ่ซาบเอ็ม ขาใหญ่บ่กินน้ำมูเขาขาใหญ่พุ่น
เอ้าตักกี้วันเนี้ย
ที่เอาแม่เอ้ย
แม่มืดไปหมดละ
ที่ เอ้ย
ที่พอปันเขาอะ
อ้ำอ้ำไหม
เนี่ย เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวพอห้องพี่เด้
อ้ำอ้ำไหม
นะ
พอห้องพี่อะ
แนวเดียวเทียดให้อยู่นิ่ง
พอห้องคุณนะ
มาอ้ำอ้ำเข้าไหม กินข้าว
นั่งลง
กินข้าวมา
อิ่มแล้ว
แม่ปอนเนาะ
ล่ะ
อิ่มแล้วอย่างเดียว
เด้พี่เด้
การที่ออมตอกมาหันกระบอกเป็ดนี่
เด้พี่
ไปยากกินข้าวก่อน
เจ้ยไหม
เมนูแรกนี่ของเราพร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวพอห้องกินข้าวคุณเลย
เอ้า ตักพี่อันน้ำเตอน้ำเตอนี่
เมนูของเรานี้มี
แม่ป้าน้ำเตอมือปะ
ป่นปลาดุกครับ
เพื่อ
ลิ้นไหม
เทียมที่ยังตักที่บุญบุ
อันนั้น ปลาตอนหนึ่งเท่าที่ แกงน้ำไม่สมใส่ปลาพอเราใส่หม้องนะครับนุ่มน้ำให้หน้าครับเนี่ย
เบิ้งน้ำเป็นอย่างนี้แม่ป้า
มาแซ่บๆน้ำกันเลยครับพี่น้องครับปลาเนี่ยกินข้าวแรง
มา น้ำก็เนอะ
กับบรรยากาศนอนนา อยู่ที่หน้าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าครับ บ้านคนเจริญเมืองปากกระดิ่งแขวงบุรีคำไส้สปป.ลาววันนี้นอนกันหลายคนเลยมีปลาใบพร้อม
หัวหวมไปละ
ลุงทองเป็น เวียกนะครับเป็นอยากน้ำเวียก หาเงินหาทองครับ อันนี้ก็มาเฮ็ดเวียก เฮ็ดไร่เฮ็ดนา บรรยากาศดีเสียง กบเสียงเขียด
ไหนจุยเอาสวิ
ใช่ปะตุ๊ก
ได้กินข้าววัน ได้มีอ่ะ
น้ำมินเลย นอนอ้ายแม่ละอ้ายกล้องมุ้งเลย
เอาเบิ้งเอาเอ็มดูล่ะ
ก็เลยมุ้งเท่าอ่ะ
เอา ไปเอ็ม
แม่น่ะ
ยายไม่เจ็บนะไปนี่นะ
ไปไหม
ก็เลยเอ็ม
ได้ไอเอฟชอบกล้องมุ้งเลยดูเว้ย ได้ ได้หาเขาทำไม่ได้ไปไหม
ไปนอนไหม เพิ่มม่อนตุกไหม
หยาบ่แม่น่ะ
น้ำน้อยไหม โอ้ยมันเนาะ แม่พอละเสร็จละ
ไอเอฟไหม ไม่ให้ก็
ข้าวหมุงดู
มุ้งใช่ไหม หางท่วมไหม
ขอมั้งเอาเขาไหม
ได้
ขอฮะ
ดิ้นว่าขาว
ไม่พอแล้วหนูไปเลย
เดี๋ยวเที่ยง ก้อนถึง มาเล่นมาเล่น
สีตาแดงเนี่ย สีแดงนี่เธอ
เสื้อ เสื้อมันชอบอีโกน
อืม
ให้เสือตาเหอะ
มันนะเขา เจ้าเกาเจ้าพี่ยอมไหม อะไร เจ้าพี่ยอมเจ้าเกา อ๋อเขาขึ้นเห็นไหมคนนี้ คือไม่ได้ว่าจ้างอย่างนี้ เล่นเมื่อคืนเล่นตักแค่ตักแค่ แล้วผักเห่าออกหมอง
หอมลอม นึ่งนึ่ง
นอนปูเนอะมันนี้ก็ได้เนอะ เอาอาหารน้ำปูเนอะ เอาน้ำท่วมเนอะ มาไป มา
<laughs>